ก็หล่อแบบเขาบีบแตรให้อะไรเงี้ย
นี่สะพาน
ไอ้
ป่าพริก
ไอ้นั่นไอ้
ครับ
ลูกจันเนียน
เออเออ
ไอ้หนึ่ง
เออ
โน่นไปเขาน้อย เขามีศาล
นี่ครับทางไปกกมะพร้าวสูง กลางวันนี่เพิ่งเจอรถคันแรกที่สวนมา นี่ดูข้างทาง ครับ นี่ข้างทาง ไม่มีหลอดไฟ ไม่มีหลอดไฟริมทางเลย <coughs> มีบ้านคนอยู่หลังเดียว นะครับ เพิ่งข้ามสะพานเด่นรังมาเมื่อกี้นี้ นี่ ระหว่างทาง ครับ
จำหน้า
นี่ครับข้างหน้านี่กก วัดกกมะพร้าวสูง นี่ครับ นี่ วัดกกมะพร้าวสูง สะพานนี้ก็ นี่เห็นไหมครับ นี่ที่เป็น นี่ ที่เขาลือกันนี่ครับ นี่ซุ้มประตูทางเข้ากกมะพร้าวสูงนี่ครับ นี่ แต่เรามาตอนกลางวันก็จะไม่เท่าไหร่ นะครับ